ไปตั้งไว้ใส่ต้องถอดข้างในเลยบอก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะโอ้ไหวอยู่บ่สองคน
เอาลงก่อนย่อไปเลย
เลย
ย่อไปเลยเออ
ก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ โอ้โอ้อีหยังบาดนี้
กูกำลังสิมาจับซอยบ่เป็นหยังเดี๋ยวเอาไม้แก้วที่ซื้อ
โอ้โหพี่เว่อีหลี
กูกำลังสิคว้ามาจับซอย
เพื่อนกับเพื่อนเมื่อ
บ่แม่นซ้ำอันเก่าบ่เนาะ
บ่ได้กินเลยกาแฟข่อยแม่โอ้ยเสียดายเด้
เออกระตั้งไว้ตำแหน่งนี่ล่ะเพียงแต่เฮายังบ่ถอดปลั๊กเฮายังบ่อันนี้คือแกะออกคือเฮายังบ่เสียบปลั๊กนะ
เอาออกจากลัง
แกะออกจากลังเลยแม่ม
โอ้
เอามีตัดเลย
ตู้เย็นใหม่ ตู้เย็นใหม่
แกะออกแล้วกับ จะเฝ้าเสียบก็ได้โอ้ยเสียดายเนาะนานที่เสียบเลยว่ะ
<laughs> ส่งใหม่
จะได้ติ๊กไปถึง
ทำไมก็โอ้ยเบะบ่ได้กินเลยเสียดายเบะของเจ้าอยู่พี่เด้อ
ตัดเลยแล้วเนาะตัดเลย
ฮัลโหล
อีจิมมี่ไปใส่ละจิมมี่
ให้ได้
ตีนบ่ลงจากรถเลยบ่
แต่ว่ากล้องนี่
เบิ่งเบิ่งยกได้บ่
ไม่แหม่มดึงยกมันขึ้น
กล้องนี่อย่าเพิ่ม เพราะว่ามันต้องเออโอ้ยงออีกแล้ว
เกือบปาดติ
เพราะว่ากล้องนี่เพื่อรับประกันเพื่อมันโบอันนี้ใส่บ่ได้
เอาไปไว้ดีๆ
เออ
ไปไว้ทางในพุ่นเดี๋ยวอีโพสิเมียนเด้
ไอ้จีนให้จองล่ะ
บ่
บ่แพงเลยเนาะดับหกเจ็ดพันเหรอเจ็ดพัน
มันก็มีหลายยี่ห้อเลยแหละ
เจ็ดพัน
บ่แพงเนาะพอประตู ใส่แล้วเนี้ยอวยขยายย้ายอยู่หม่องไหนเนาะเนาะ
เบิ่งเด้อ
โอ้เห็นแล้ว พี่ข้างหน้ามัน
อืม
โอ้สีสวยสีสวยนะคะสี อันนี้เครื่องเก่านอกไปแล้ว <laughs> เครื่องเก่านอกไปแล้ว
เอาอันพื้นออกเลย
อ่ะ
ใช้ไม่ได้นะคะ
ยังรู้จะเอาโฟมออกให้
ยังไปไหน
เออยังให้
ค่าโฟมไปโหลดเป็นหยัง
บ้าก็บ่เอาใส่ข้าง
บอ
แม่นบ่
เอาออก ดึงออกกูยาก ดึงโฟมออกดู
เออแหละมาจับก้นมันซอยแน่
ดึงเจ้าไหนบ้านี่ถ่ายคลิปอยู่
ดึงโฟมออกสิยก
เนาะ
เอ๊ะใช้น้ำส้มผมบอกจะซื้อน้ำส้มมาให้นะ
ตู้เย็นตินะ
อ่ะ ได้หรือเปล่าอ่ะยกยก
ดึงออกแล้วบ่
พยังคาอยู่ยกขึ้นอีกทางนั้น
เดี๋ยวเด้อยกก่อน
เอาคือออกยากเนี่ยเอาได้แล้ว
ในตู้นี่มีแก้วแล้วเด้อเอาเทลงเลย ตู้เจ้าอย่ามากว่าหา
เจ็ดพันบาทนะคะ ส่วนหนึ่งมาจากรายได้จาก YouTube นะคะ ครึ่งหนึ่งนะคะ ได้ครึ่งหนึ่งนะคะเดือนแรกขอบคุณมากนะคะ เอฟ ซี ที่สนับสนุนนะคะ ที่ชมคลิปนะคะ
ได้ละติ ได้ละติ
ได้ครึ่งหนึ่งของราคาตู้เย็นนี่แหละค่ะ เดือนแรก
ดูเลย
<laughs>
ตู้เย็นเจ็ดพันล่ะได้ครึ่งหนึ่งอะล่ะ
อืมใครกว่าบ่ได้ติ
ค่อยเป็นค่อยไป
ค่ะ
ค่อยเป็นค่อยไปหลาย
หล่อบ่วะ
เป็นล่อเป็นล่อ
นั่นบ่
เออ แมนโอเคพักให้มันเจ้าเมื่อยก่อน
ซ้ำกันเนาะซ้ำกันกับเครื่องนี่วะ
ชั่วโมง ค่อย
แต่ว่าตัวนี้สิใหญ่กว่า
ค่อยเสียบปลั๊ก
โอ้ตัวนี้มันมีขาตั้งเด้ที่จริงมันต่ำกว่าเนาะ
ตัวนี้มันไม่ขาดได้
แม่นแต่ว่ามันก็เลยสูง
อืมพวกซ้ำกัน อันนี้ยี่ห้อ เอ้ยมัน
เผื่อมันสีเศร้าละลาย
ลงมา เอาไว้นี่เอา
มันแข็งบ่
ไป ได้แล้วเนาะ เศร้าเศร้าได้แล้วค่ะตอนนี้
นี่นะคะ ก็ตั้งเรียบร้อยแล้ว ตู้เย็นใหม่
สองชั่วโมงค่อยเสียบปลั๊ก
เท่าไหร่
อืม ตอนนี้ยังเสียบปลั๊กไม่ได้นะคะ รอสองชั่วโมงเนาะ เขาแนะนำมานะคะ ยังเสียบปลั๊กไม่ได้ ก็ต้องรออีกสองชั่วโมงค่อยเสียบนะคะ
นี่เด้บอยอดสิบปีรับประกันสิบปี การันตีนี่
โอ้
เจ็ดจุดสี่คิว
ดนอยู่ตัวสันสิบปีเนาะ
เจ็ดคิว
ยี่ห้อหยัง
ซัมซุงซัมซุงเจ็ดคิวเจ็ดคิวจุดสี่เจ็ดจุดสี่คิว
ซ้ำกันนี่เนาะกับตัวนั้นเนาะตัวของเปใหญ่หั่นอัน
นี่นะคะ
อู้เจ้าเฮ็ดแก้ว
นั้นตั้งแต่
ซ้ำกันซ้ำกัน
กูเอาลงทุนให้มันเนี่ยมันกูเลย
นี่นะคะ
ว่างไว้แล้วมันละว่างไว้ท่านในรู้ก้นนะแล้วเปล่าแห้งแล้วมันจมซอย
ค่ะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องลุงเสือภาษาชาแนลนะคะ
แม่แม่
ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ
ปลากับหัว กับหัวหอย
เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ย่างเนื้อเลยไม่ได้เข้ากัน